โอเค สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเอาปลาเด้อจ้า ซ่องเขยผู้ไทยสะใภ้บ้านนา ดูดสระจ้า วันนี้สูบสระค่ะ ดูสิคะอากาศร้อนนะคะเมืองไทย อำเภอเรณูนคร ร้อนมาก ร้อนจนจะสี่สิบองศาค่ะ แต่ลมนะคะ ดูอากาศถ้าดูท้องฟ้า สีฟ้ามาก ขบวนการล่าปลา ไปเลย มามาพี่น้อง มากินปลาเด้อ ปีไว้สูบสาเล็กปลา อ่ะ มันยังไม่แห้งเหรอ ว้าว ไม่ได้ไปทางไหน โมบดอกบัวเต็มเลย ทำไมดอกบัวเยอะจัง นี่นะคะ นี่ก็ทำนาปัง เพิ่งตัดต้นข้าว เพิ่งสิเกี่ยวข้าวแล้วกับบันนี้ก็เอาน้ำใส่เฮ็ดนาปังอีกเด้อค่ะเด้อ คนเรณู คนเรณูไม่ได้ขี้ขานเด้อค่ะ คนเรณูขยันอยู่เด้อค่ะ ว้าย ไม่ลื่นวะ ว้ายมีแต่ขี้ตม มีปลาไหม นี่ไง ฮัลโหล เขยผู้ไทย เฟรด เขยผู้ไทย say hello หน่อยเซ
Hello.
มากินปลา บอกสิมากินปลา
มากินปลา
โอเค <laughs> ไปยืนล่มๆก่อน
มากินปลา
อ่า
ปลานุช
ปลานุดปลาน้อย
ปลา
ปลานุชปลาน้อย
ปลานุชปลาน้อย
โอ้ตัวใหญ่ โอ้
โอ้ได้ปลาแล้วเหรอ
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก ร้อนร้อนร้อน เป็นปะ
เห็น อ่า
นี่ไอ้ตีเอาบัวไปปลูกซะเจ้านะ
จังหวะบัวเนี้ยป่าอยู่บ่
นี่แล้ว
ได้เล้งเอาไหมบัวเนี่ยโลตัสอะ โลตัส you will make them to อ๋อโอเค not say you want เหรอยะ ไปสตานไหมสตานฝากใบกูผมได้มาสวามมา ว้าได้อีกแล้วเหรอ ปลาคอ ไปอยู่ตรงโน้นมาได้ลิงเขาไม่เฮีย
เรียวเบอร์สองเป็นกี่ร้อย
มาอยู่ตรงร่มนี่ควายวัวมันจะไม่ฟิตเหรอ
เมียตัวท้าโง่นะ
มาตรงนี้ละลิง เราได้ไม่ร้อน อ่ะ โอเค
อันนี้หลายโพดมันเลยโอ้มันหก
โอ้มันก็ ฮะลุงเฟสไว้เนี่ยเราเอาไปพูดอยู่สาเราลุงเฟสไว้
อันนี้มันคงมีมาพูดเอาไปเลยเขาละเอาอันนี้มันโตกแล้ว
ฮะ รอมันละ มันระบาดเนาะบ่
โอ้เมียไปเจอแล้วเสียตายนะ
อ๋อมันเอาปลาเนี่ยเนาะ
เลยวะ
ไม่เอาไป
โอ้นนนนปลา
เอาอันโง่มัน
นนนนนนฟิตฟิตแด
ไม่เอาโง่มันนะ
ไปเลย
โง่มันวะ
ไกลเกิน
โอ้ใครแน่มันโหมดี
เห็นปลาแล้วมาเอาปลาก่อน
ยักโม่งแล้วนี่ เพราะว่าที่ขึ้นน่ะมันไม่ได้โตมันไม่ได้อ้นอยู่แบบนี้
ปลาอยู่ตรงนั้น
เอาเนาะ
ปลาอยู่ตรงนั้น
โง่ก็ขึ้นมานอนวันนี้แล้ว
แตงกวา
อย่าไอชี มัน ประชบแล้วประชบแล้ว
กระทุกน้อยหลายจ้ะวะ เออ ต้มเจียวเป็นโตนะจิ้ม
ไอ้น้อยเห็นปลาอยู่นี่ ไอ้น้อยเห็นปลาอยู่บ่อน้อยนี่
เอาคาดเอาแม่ไม่คาด ได้เอาคาดบ่น้อย
ไปลงไปเอาเห็นปลาอยู่
เออ
อยู่ตรงนั้นแหละปลาน่ะ โอ้บิ๊กปลา <laughs> ปลาช่อนหรือเปล่า
Darling,
ฮะ
you you can use my bril. <laughs>
<laughs>
I see nothing.
อ่า อ่า
Darling, heel small.
เนี่ย
เรื่องมาหวานนะ โจ้แม่
นั่น
นั่นเอง
ได้ปลาคอ
โจ้ตัวนี้ได้จะมาเลย
นั่นนั่นปลาอีกแล้วโอ้ปลาดุกเด้อนะระวังนะ ฮาลิง
โอ้ยควายเพิ่มมากินว่ะ
ไกเกินยาวฟุตอ่ะ ยาวคุณนั่นน่ะฮาลิง
ไปจะลงขึ้นเท่าๆได้หลายมันขั้นมุดลง
ฮะ
มุดเอาโหมาเถอะกับคุณ
เดี๋ยวจะเลิกกับขี่ควายเลย
นี่นะมาคุดโบแล้วจะได้ลงตรงเลยเนาะ นี่
ฮะ
มุดเอาโหโบแล้วไปตรงตรงน้ำเลย
<laughs>
แค่ได้ว่า
มันมาดิ่ง
อืมไม่กล้ากินเลย
โอ้
อะไรน่ะเบ็ดเหรอ for fishing เนี่ย
สายเบสมัน
เออ
สาย
โอ้ยมันละได้ปลาขอฮอดสิบตัวอยู่บ่
ตัวใหญ่มันสูงอยู่ซึ่ง
เหรออันนี้ไม่ได้เอาขึ้นจากโตแล้วว่า
ปีนี้ยังไม่ได้เอฟเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ถุงไม่เยอะ
อืม
ถ้าน้อย ไม่ถึงเยอะเลย ไม่ถึงเยอะโอ้ยกบดินมาหนอน
แล้วน่าเจ้าไม่เลย
ลุงเชษเป็นคนลุ้น ลูกเขยผู้ไทยลุ้น
ขายไหม
เขยผู้ไทยลุ้น
ไว้เจ้าไม่แล้ว
<laughs>
ว่า
เออ นั่นนะ <laughs> เนี่ยเหรอ
ก็จะหายหอยเลยเนาะ
เออ
ตอนนั้นมันจะเยอะหน่อยเลย
อ้าวโอ้เดียวกันแล้ว
เยอะหน่อย มันก็น้ำเอาโบนี่เยอะเลยโบสองถัง ปลามัน ปลามันมันหก
นี่เด้ ตรงนี้เป็นโบหรือว่านี่นะ
ใช่
นี่จะเอาโบนี่ไปปลูก
ว่าแต่มันไปเยอะเลยมันจะไปอุดหาย
ไหนควายมาเหรอ
เอาต้น บัวนี่ไปปลูกดีกว่า
ป้าโบมันเนี่ยเถิงเนาะงามเนาะมันจะคุ้นว่ามันจะถังอะไรก็
เอาในมานะนะนะมาอะไรนะ
ยืดหรือบ่
นะมามันนะ เจอถังนะ อ๋อคือกัน
ลงเลย ฮะ
อ๋อคือกัน
เอาดินอันนี้มาซื้อเนาะ
ดินธรรมดาเอานี่กันแล้ว
เอาไปแช่น้ำมันกระปงได้ถูกเลยอืม สระนั่นน่ะมันเอาไปโยนเมื่อโยนแล้วมันหึ่นอยู่แต่ว่าควายไปเหยียบ
อืม
นี่ไม่ได้ป่านี่ ตัวมันขึ้นยากอยู่เด้อตัวนี้นะ
หญ้ามันหลายเนาะ
แล้วก็น้อยก็มีหองคือเจ้าถือแล้ว
ห้องแล้วเด้ก็บอกแล้วว่าลูกหลานมาสู้ตา อย่าหายอย่าง่ายอย่าแตกอย่าตื้นเด้อก็เว้าอยู่เด้
เออ
เธอได้ปลาตัวใหญ่ๆนี่เด้ออันยาเอ้ยละพันมันบอก
เออเขาได้มากินเนี่ยได้แล้ว ปันลูกปันหลานกินแน่ได้แล้วว่ะ
ไอ้โทรศัพท์กูหามึง ไปไหม
โต๊ะอยู่ในนี้เราเฮ็ดไม่แพง
เออมันโทรศัพท์ก็เป็นบ่
<laughs>
เขาบอกแน่โง่โทรศัพท์ก็เป็น
เราก็เก็บ
ก็คือเปิดไฟใส่คุณ
จัก โง่อมกิน
คุณลงไปสระปะ ก็ไม่เลย
โอ้เดี๋ยวจะตายอย่างเงี้ย
มันน่าลงไปแล้วแม่นเปิดรีบๆลงไปในป่านะ
โอ้ยขี้ขาน
นี่ในเตือบูดอยู่ดิ
คนมีจะลงศึกษา
อืม
มุดเอาหูมันเนาะมันล่าแม่โคมันตกกระบอกไปเลยก็ดี
อืม นักงามเลย
ต้มใส่เลย
ฮะ
ต้มใส่ เจอเล็กจะน้อย
เอาเลิกกว่านี้เอาเลิกเจอชนมาโค เดี๋ยวปล่อยป่า
นี่เราต้องเอ็ดขั้น
เอ๊ะขั้นละเอาขั้นเอาไว้อยู่ละ
คิดถึงจะได้อืมนะ เนี่ย
ตอนนี้โหคือตอนโอ
อืม
นี่น้อง
บัวมันก็มาให้กำลังใจ
ยาง
เอาโรดเตอตัวนี้ขึ้น
เอาด่างยางเลยละ
ฮะ
นี่ขออีกโคยัง
โง่ให้กำลังใจ
คันแต่ทุกคนมีคัน
แล้ว
โอ้ยกูโดน
พุ่งพุ่งพุ่ง
โจ โจ
มามันเท่ากับสองโมงครึ่งเลย
สองโมงครึ่งแล้ว
เอ้า เอ้า <laughs>
โอ้ลืมเอาอย่างออก อย่างรถ อย่างเนาะรถ เอโจน รถไฟล่าง
อืม เนี่ยแฮปอยู่มันน่ะสุดสุกอินอนเดอ
ไม่รีบ
อืม
รถไฟล่าง
นี่เซวาโลตัส
สะตามที่เกินโอเค อย่างรถ เอามาห้าหกเจ็ดเนี่ยแปลก็ไปยาวที่โคนเรียง
มันไม่เสียเลย
โอ้โห เปิดประตูละข้างนี่ละข้าง ยามันล่ามเจอกับต้นกระเดานะที่ได้ต้นกระเดา
กำลัง กำลังสิเริ่มมัน แห้งแล้ว แต่จับปลาได้แล้วประมาณสี่ห้าตัวละ
ยาถ้ามันตายนะต้นกระเดาเนี่ยที่ได้
ตายแล้วเนาะไม่มีอย่าง
ฮะ
จะตาย มันอยู่โตสูง
Mooi, mooie rijstveldjes daar al, hè?
เออก้อยมี
Ja,
อะไร
Ja, echt heel mooi.
van Nut.
โดนก้อยมีอะไรโต
They plant already. Maar heel vroeg, hè?
Ja. Ja, we hebben twee keer per jaar.
Twee keer.
Ja.
ไม่เจอเลย
ได้แต่ปลาดุกน้อยน้อยเองอ่ะ
จูโดโดดี
Heb ปลาดุกอก
ตัดตัด
ปลาดุก
ไม่ได้เงินตัดเลย
Padoek.
อ้าว
อืมโอ้ยเอ
มัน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 ไก่
Pladoek.
ระวังนะระวังวัว
เออ มันจะหีบสีแรง ขนาดต้นมันนะก็ตัดนะ ตัดหาดแล้วมันยังอยู่สีอยู่ น้ำตาโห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 ออก เด็กเยอะอยู่ โอ้ยได้จน
เอ็ด เอ็ดลื่นๆเนาะบอก
มันเอ็ดก็จนโมเยมาที่คานเลยเก่า
จน คำแฟนอันแฟนเอ้ยอันเล่าอัน เราตึกได้ป่าน่ะ บัดแล้วจะเอาเยอะมาเอ็ดมาขายให้เราในเด้อ
โอ
สมมติแล้วมันตึกป่าได้วะ
้ เยอะมันระยะเจ้านะ
เราเยอะดีมันเราเยอะตึกดิน
เราเอ็ดไม่เป็นนะ
อ่า
ไปซื้ออันโนดปลาหมึกสดมากก็ไม่ไม่กิน
โหห่านปั้นโหห่านปลาดุก กิโลละยี่สิบห้าบาท
อ่ะก็อาหารน่ะซื้อมาเป็นกระสอบจุ๊บมาเอ็ดไม่เป็น
ปั้นถ้ามันละเอียดนะปั้นเจอสูงปั้น
ให้เป็นถ้าซื้อน้ำเจ้าเอาเจ้าเอ็ดมาขายเราแนว
อ่า
นี่ก็ขายเราเลยจักร้อยหนึ่งวันนี้
เพราะเราเพราะเราลองตัวนี้ตึกก่อนว่าถ้ามันกินแล้วเราติดใจนะ ถ้ามันไม่กินแล้วก็ไม่เอาแล้วที่มูลามนะ
ยายถ้ามันสูงอะไรตัวนี้นะเพราะว่าเยอะแต่ว่าน
บ่
อืม
จุงมันไม่ไม่กินบ่
จากแล้วบางทีก็กินคือกัน
อืม
ปลาลดปลาแรดบอก
อืมถ้าเราได้เผาอยู่บ่อืม
ได้เผาอยู่
ได้เผาแก้มเบอยู่บ่เนาะ
นี่ นี่รุ่นนี่
อืม เผาตัวน้อยเอาบ่
โอ้ยกูไปหาตลาดขายเลย
ฮะ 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 ฮะ
ปลานิ่นวันในสระนั่นนะ
อันนี้นะ
โอ้ยปลานิ่นมันระยะซาไปเลย
อันดุกก็ได้คอก็ได้
มันปลาคอเจอปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง
บ่
เสียบเบ็ดขัน
ไหน เฮ้ยขี้เจ้าก็เป็นนะว้าย ฝรั่งโกหกก็เป็น
เป็นอะไรที่โต
<laughs> Big fish เด้
เจอก็จะสูงสูงเจอแต่ว่าน
เดี๋ยวจะลงไปสิได้
เราหยาบอยู่เราจะลง
นั่นล่ะเราจะ
เราจะลงเหรอ
หายังลงเพราะว่ามันขั้นอยู่
ลงจ้ะวะ มีเขาลงอันอันแผลเราไม่ดี
เนี่ยยันหอย
ห้อยขั้น
อืมอืม
ขั้นนี้จะขั้นปิดแต่จ่ายเพราะว่าเราเคยเทอยู่แล้ว
เออ
ขั้นเป็นไปเดินมันไม่ได้เศร้าเลยอันเดิน
เฮ้ยไปเจอยา
เออตาถือถ้าถือหอยคันนะบ่
ค่อยเว้าลง ห้อยคันนะเอ้ยสาคนมางบยามนั้นมาแล้ว ยามเดือนสี่เดือนห้านะฝนตกใหม่ๆนะเจจะแอะมาเพิ่นหลายอยู่นี่
เออ
เพิ่นมางมนะลงซ้ำนี้
มันก็ชุดช้านะ
ซ้ำนี้ <laughs> สุดเห็นเจาะ
เออ
มันก็ลงเอาสายคาดเอา
โอ้ยคนมีแต่งมเด้อคอยเหยียบๆเด้อ
ไปบัดนี้นะ
โอ้ย
ขบวนการล่าปลา มือจับปลามือฉมังกำลังจะลงไป
นั่นเด้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูมือจับมือฉมังก่อน
หันหน้าไป
ผมเสื้อหมวกกัน
นะเนี่ย ในในมือฉมังมือฉมังนักล่า
นักล่านักล่าสลาตัน
นักล่ามือฉมัง
นักลาเบ็ดก็คืออยู่
นักล่ามือฉมัง กำลังจะปฏิบัติการลงไป
หอยเจ็ดเจ็ดหลาเป
เจ้าของสระเจ้าของสระ
เมื่อจู่โจมลุกขึ้น
เจ้าของบ่อ ลงไปแล้วเจ้าของบ่อ
ที่จริงในจุดที่จะสูบสระแม่นะ
โจ้หน่อย ปลาง่ายเลยเนี่ย
นั่นละ
มันมันมันเป็นน้ำข้ามบ่โจรอยู่เลย
เดี๋ยวไปรอ
ที่สระนี่นะ
มีค่ำแล้ว
ข้าม ข้ามซ้ายข้ามขวา